สี่และหนึ่งสองสามตะลุงข้างชุดที่หนึ่งสองสามสี่และหนึ่งเก้าหันสี่และหนึ่งสองหันสามสี่และหนึ่งเก้าหันสี่และหนึ่งสองหันสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามชุดที่สองสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามพลิกสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามพลิกสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามเชือกเนี้ยหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามหมุน shoulder สองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสาม basic หนึ่งครั้งสองสามขวาสองรอบสองและสามสี่และหนึ่งสองสามสี่แล้วปั๊มหมุนสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่แล้วปั๊มหมุนสองสามสี่และหนึ่งสองสามซ้ายสองรอบสองและสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามชุดที่สี่สองสามสี่และหนึ่งถอยถอยสี่และหนึ่ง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 สองสามสี่และหนึ่ง นับหรือยังเนาะได้กี่คนอ่ะ อ้าวยืนจับคู่ไว้ค่ะเดี๋ยวขอนับหน่อยสองสี่ นะ ครูหมวยว่าเกินนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20